เพื่อนๆครับล่าสุด BITCOIN ยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าฉีกทุกกฎในช่วงของตรุษจีนแต่ละปีเลยนะครับตามสถิติเองแล้วในช่วงของวันตรุษจีนแต่ละปี ราคา BITCOIN มักจะมีการปรับตัวลงมาซะมากกว่านะครับแต่ปีนี้ครับเพื่อนๆแตกต่างออกไปราคา BITCOIN ยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เนี่ยก็อยู่โซนประมาณ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์แล้วเนาะแล้วทิศทางของ BITCOin หลังจากนี้จะเป็นยังไง เราควรจะรอ Short อยู่หรือเปล่า หรือเราควรจะทำอะไร วันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆฟังกัน แล้วก็เตรียมข้อมูลมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันด้วยครับ ไปรับฟังพร้อมกันเลยลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า เดือน สอง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะเพื่อนๆครับก่อนไปรับฟังข้อมูลจากผม ผมขอกำลังใจเพียงแค่คนละไลค์นะเพื่อนๆกดไลค์ผมกันหน่อยเนาะแล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากเข้าห้องไลน์เทรดนะครับผมก็มีพาอัปเดตแผนเทรดเล่นสั้นๆวันต่อวันเนาะก็จะอยู่ในห้องไลน์นะครับซึ่งผมก็มีการอัปเดตไปอยู่ สาม แผนด้วยกัน เราก็ ที พี กันไปทั้ง สาม แผนแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ผมพาเทรดเพื่อนๆทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่คลิกลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ที่อยู่ใต้คลิปของผมนะครับทำตามเงื่อนไขทั้ง สี่ ข้อนี้ และเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code Line นะครับหรือแอดไลน์นะครับมาหาผมได้เลยนะครับผมจะเป็นคนรับเข้าห้องเทรดเอง ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาเทรดกับผมได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะครับเพื่อนๆซึ่งเมื่อวานนี้นะครับคลิปเมื่อวานที่ผมได้อัปเดตไปนะผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่า ผมยังมองว่าราคา BITCOin เนี่ยจะยังปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับเราก็ค่อยรอโฟกัสในฝั่งของขา Short บริเวณโซนด้านบน ซึ่งเราจะไม่กดเทรดนะครับถ้าไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าราคาจะปรับตัว วันนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตเพื่อนฟังกันต่อเลยกันครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูในฝั่งของราคา BITCOin กันดีกว่าเนาะผมได้บอกไปแล้วว่าราคา BITCOin นะเมื่อวานนี้เราอยู่แถวๆนี้เนาะ Fibo ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมบอกว่าราคา BITCOin น่าจะมีการปรับตัวไปถึง Fibo ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ได้ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์หรือ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์กว่าๆขึ้นไปโดยประมาณนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆพุ่งอย่างต่อเนื่องเลย และก็แท่งเทียนเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นแท่งกลับตัวเลยนะเพื่อนๆมีแต่แท่งเทียนที่มีแรงซื้อเข้ามาเต็มๆแท่งทั้งนั้นเลยฉะนั้นแล้วเราอย่าเพิ่งไปรีบไล่ Short ตอนนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการไล่ Short ในส่วนโมเมนตัมแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าแรงซื้อจะอ่อนลงเลยนะครับฉะนั้นตอนนี้เรายังคงเฝ้าระวังต่อไปก่อน ใครที่ถือหน้าเทรดฝั่งขา long มานะครับหรือไล่ long มาหรือยังคงมี spot อยู่เพื่อนๆสามารถถือต่อไปได้ จนกว่าว่าแท่งเทียนของ BITCOIN นะครับจะบ่งบอกถึงการอ่อนแรงในฝั่งของขาซื้อนะครับหรือแรงซื้อเนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงฉะนั้นแล้วผมยังมองว่าราคา BITCOin จะยังไปต่อได้ถึงโซน สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไป สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไป นั่นก็คือ Fibo ตั้งแต่ เจ็ดสิบแปดจุดหก จนถึงช่วง แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจลากยาวไปจนถึง สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นโซน Fibo ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของสภาพคล่องจะเห็นได้ว่าอยู่โซนที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไป ก็ประจวบเหมาะกับในส่วนของฟิโบนัชชีพอดีนะครับ และก็แท่งเทียนเองแล้วด้วย ที่บ่งบอกว่าไม่ยอมเลยนะครับที่จะร่วงลงมา แม้กระทั่งวันตรุษจีนเองก็ตามตามสถิติแล้วตรุษจีนมักจะมีการร่วง แต่ตอนนี้แท่งเทียนไม่ยอมเลยนะครับที่จะอ่อนแรงในฝั่งของแรงซื้อเนาะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งไปรีบ short สวนเทรนในภาพระยะสั้นตอนนี้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างมีสัญญาณอะไรไหมที่บ่งบอกว่าราคา bitcoin จะยอมย่อ เพื่อนๆจะสังเกตว่า volume เนี่ยมันยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับแรงซื้อยังคงสูงอย่างต่อเนื่อง ผมก็เลยมองว่าราคา bitcoin น่าจะยังไปต่อได้ อย่างน้อยๆ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ยมาอย่างแน่นอน นั้นแผนการเทรดที่ผมจะรอกด short จะยังไม่กดตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้กดเทรดกันเลยเนาะ มีแค่แผนเทรดเอาคอยสามเหรียญเมื่อวาน ที่ผมก็ได้ ที พี กันไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปอัปเดตแล้วก็รีวิวแผนเทรดให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งฉะนั้นตอนนี้เรายังคงโฟกัส short อยู่ แต่ว่าจะเป็นโซนถัดไปนะครับที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไป อ่ะผมจะทำอย่างนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไป ถ้ามีแท่งเทียนที่เริ่มอ่อนแรงแบบนี้ เราค่อยจะมา short กัน เพราะว่าตอนนี้แท่งเทียนยังคงดูดีอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเรามาดูในส่วนของการนับ wave นะก็เป็นการจบขา E ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการ confirm การ break triangle ออกไปครับ แล้วก็ผมจะมองเป็นมุมมองนี้อยู่เช่นเดียวกันก็คือขึ้น C เพื่อลง A B C ข้างล่างนะครับ ในส่วนของการนับ wave ยังคงสอดคล้องกับมุมมองที่ผมแอบรออยู่นะครับ ก็คือ short ขา C นะครับเนี่ยเป็น wave zone เนาะ ก็จะเป็นโซนประมาณนี้ เป็น Fibo ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ถ้า เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าๆไม่มีสัญญาณในการกลับตัว เพื่อนๆก็รอแถวๆประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถ้า สี่หมื่นแปดพัน ไม่มีนะครับ มุมมองที่อาจจะลงต่อแบบนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเรารอพฤติกรรมของราคาอีกทีหนึ่งว่าบ่งบอกถึงสัญญาณซื้อที่มันอ่อนแรงลงเมื่อไหร่นะครับ เราค่อยกดตอนนั้นเนาะ และเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เข้าสู่ความโลภที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ระมัดระวังในการเข้าเทรดด้วย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Fear and Greed Index เนี่ยเริ่มปรับเข้าสู่ความโลภที่มันค่อนข้างสูง ราคาอาจจะมีการ drop หรือล้างสภาพคล่องตอนไหนก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วการที่จะไปไล่ long ตอนนี้นะจุดที่มันอยู่สูงๆเนี่ยจุดที่มันไม่ได้เปรียบ เพื่อนๆก็ต้องมีจุด cut loss ที่มันชัดเจน แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนาะผมก็จะรอโฟกัสในฝั่งของขา short ต่อไปก่อนนะครับ แต่เพียงแค่ยังไม่ใช่ตอนนี้ผมจะรอ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไป เพราะว่าแท่งเทียนยังคงดูดีอยู่ ตอนนี้เนี่ยเริ่มมา test สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย แปดร้อย และใกล้เคียง Fibo ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และแต่ผมดูตามสภาพคล่องเองแล้วด้วยเนาะก็จะประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมค่อยหาจุดเข้าเทรดกับเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง ที่นี่เพื่อนๆสังเกตว่าเราควรมาไล่ช้อนนะครับช้อนนะหรือถือ spot Bitcoin เพิ่มเติมในโซนนี้ไหม ถ้าผมเปรียบเทียบกับในฝั่งของ เอ็น ยู พี แอล นะครับโซนที่เราอยู่กันก็ไม่ได้บอกว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ได้เปรียบในการช้อนนะ ฉะนั้นแล้วผมยังคงมองว่าในโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่เราควรจะหาจุด ที พี ซะมากกว่านะเพราะว่าเข้าสู่โซนสีเหลืองๆและก็ใกล้เคียงกับโซนที่เป็น ที พี หรือโซนสีส้มๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับอดีตเนี่ยโซนส้มๆเมื่อไหร่ก็สามารถแบ่งขายได้หรือแม้กระทั่งโซนสีเหลืองเองก็ตามฉะนั้นแล้วผมยังคงมองว่าตรงนี้นะครับไม่ใช่จุดเข้าถือ spot ที่ดีสำหรับ Bitcoin แต่ผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับ altcoin ซะมากกว่านะครับที่ Bitcoin วิ่ง altcoin หลากหลายเหรียญในวันนี้ก็มีการปรับตัวเช่นเดียวกัน ผมมองว่า เพื่อนๆเนี่ยไปถือเอาคอยตอนนี้เนี่ยจะยังได้เปรียบแล้วก็มี อาร์ อาร์ ที่ค่อนข้างคุ้มซะมากกว่า ฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าถ้าใครจะถือนะครับ crypto ก็ มองว่าเป็นเอาคอยเนี่ยจะมี อาร์ อาร์ ที่ค่อนข้างคุ้มแล้วก็มี gap ในการทำกำไรเนี่ยเยอะมากกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่เป็นแผนเทรด Solana ของผมเนาะ ผมก็มีการอัปเดตแผนเทรดในห้อง ไลน์ นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าได้ฟรีๆตลอดชีวิตขอคนที่เทรดฟิวเจอร์จริงๆเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็คลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทำตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อ เพื่อนๆ add ไลน์มาหาผมได้เลยเนาะ ผมจะเป็นคนตอบเองนะครับ ใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเอง อยากฟังมุมมองต่างๆจากผม การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเทรด มีเพื่อนๆเนี่ยเขาก็แชร์แผนมาในนี้เหมือนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผน run trend หรือแผนเล่นสั้นนะครับ ผมเนี่ยจะถนัดในการเล่นสั้นซะมากกว่า และผมก็มีการอัปเดตนะครับเหรียญ spot ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เข้าถือกันอยู่ตอนนี้ เหรียญที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็วิ่งแล้วนะ ผมดีใจกับตัวเองมากเลยนะครับ แหมโอเคนี่ก็เป็น Solana นะที่ก็ถึงเป้า ที พี ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแผนเล่นสั้นเมื่อวานนี้เนี่ยผมเข้าเทรดผมก็บอกว่าผมเข้าแล้ว นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นแผนเล่นสั้น เอส แอล ก็ไม่ไกลนะครับ แล้วเราก็ได้ ที พี กัน แล้วก็มาดูในฝั่งของ Dogecoin กันบ้างนะครับ ผมก็มีอัปเดต Dogecoin Spot แล้วก็เป็นฟิวเจอร์เล่นสั้นเมื่อวานนี้นะครับ เล่นในส่วนของ Flag นะครับ อันนี้ก็ได้ ที พี กันไปเช่นเดียวกันในฝั่งของ Dogecoin นะครับ อันนี้ผมเข้าเทรดผมก็อัปเดตให้เพื่อนดูไป อ่ะ อันนี้ก็เป็น Solana นะครับในฝั่งของ ที พี แรกเพราะว่าผมเล่นสั้นเนาะ แล้วก็เป็นแผนในฝั่งของขา short นะครับ ดี วาย ดี เอ็กซ์ เมื่อวานก็เป็นแผนเล่นสั้นเช่นเดียวกันนะครับ ผมเข้าเทรดผมก็บอกเพื่อนๆไป และนี่ผมก็ ที พี แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนแล้วก็สรุปแผนเทรดล่าสุดนะครับ ก็ผมมองว่าเดี๋ยวรอโฟกัสในฝั่งของขา short แถวแถวโซน สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ขึ้นไปเนาะ ก็รอแท่งเทียนในการอ่อนแรงอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดเข้าเทรดกัน ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปไล่ short นะครับ ณ ราคาช่วงปัจจุบันเนาะ ว่าเรายังคงยืนเหนือในฝั่งของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นต่างๆ ได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังมี volume เข้ามาอยู่ณตอนนี้นะครับ แท่งเทียนก็ยังคงดูดีอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการอ่อนแรงอะไรเกิดขึ้นให้เห็นได้ชัดขนาดนั้นนะ ฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวรอนะครับตามแผนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นในฝั่งของการนับ wave ที่ผมให้เพื่อนๆดูไปแล้วด้วยนะครับ ในฝั่งของการไล่ฝั่งขา long ตอนนี้ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยได้เปรียบสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครจะไปไล่ long ก็รอให้เขากลับมาใกล้ๆในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยจะดีกว่านะครับ ก็รอย่อหน่อยจะดีกว่านะครับ ถ้าใครจะไปไล่ long เนาะ อ่าอันนี้ผมก็จะยังไม่ได้เข้าเทรดฝั่งขา long นะครับ ก็ถ้าดูในฝั่งของ Fear and Greed Index เนาะผมก็เอาให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโมเมนตัมก็เห็นได้ว่าอยู่ในช่วงของการที่มีความโลภค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลที่เราจะมาไล่ long แถวๆโซนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เอาหลายๆปัจจัยมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ผมยังคงมองมุมมองเดิมเนาะในฝั่งของโมเมนตัมที่เราจะรอ short ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเราจะเลื่อนโซนขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นกรณีประมาณนี้ นะเพื่อนๆอ่ะเราก็ยก low ขึ้นมา จะเป็นกรณีประมาณนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยรอนะครับสัญญาณอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะครับแถวๆโซนด้านบนแทนนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดเทรดแล้วกัน มุมมองผมยังคงมองเป็นมุมมองนี้เอาไว้ก่อนนะครับ มันจะสอดคล้องกับการนำ wave ด้วยนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆยังไง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเพื่อนทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ดีใจได้ได้พูดกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวันมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ